อ่าเรามาทำกล้วยเชื่อมกันนะคะ กล้วยน้ำว้าแก่จัดนะ ลูกจะกลมนะคะ ลูกกลม กล้วยน้ำว้าแก่จัดเลยนะคะ กล้วยแบบนี้จะทำเวลาทำขนมจะอร่อยมากเลยนะ ข้างในเขาจะหวานไม่ฝาดนะ อ่า สุกกำลังนี้นะคะกำลังพอดีเชื่อมนะคะกำลังพอดีเชื่อม อ่า เรามาดูส่วนผสมกันนะคะที่เราจะเชื่อม ส่วนของตัวเชื่อมกล้วยนะคะ มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อัตราส่วนแปะใต้คลิปนะ อ่า น้ำมะนาวนะคะ เคล็ดลับทำให้น้ำตาลไม่ตกทรายนะคะ เกลือนะคะ อ่า แล้วมาส่วนที่ว่าเราจะปอกกล้วยแช่น้ำนะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยดำนะคะ ให้กล้วยสีสวยมีน้ำมะนาวนะคะ และเกลือนะคะ อ่า อัตราส่วนแปะใต้คลิปนะคะ แล้วส่วนกะทิราดนะคะ มีแป้ง มีเกลือนะคะ มีน้ำกะทินะ อ่า เรามาปอกกล้วยกันเลยค่ะ มาปอกกล้วยกันเลยนะคะ อ่า อันดับแรกเราเอาน้ำใส่กะละมังมาเลยนะคะ เราบีบมะนาวมาแล้วนะคะ แล้วเราเอาเกลือที่เราเตรียมลงไปเลยนะ อ่า มะนาวเราจะใส่ให้เยอะอีกก็ได้นะคะ อ่า เพราะว่าจะได้ล้างความยางของกล้วยนะ แล้วเราแช่สักพักหนึ่งแล้วเราก็เอากล้วยไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วถึงจะไปเชื่อมนะ อ่า เรามาปอกกล้วยกันเลย บีบมะนาวลงไปเลยนะคะ กับเกลือ กล้วยนะคะ เวลาเราปอกอะ เราเอาเส้นออกให้หมดนะคะ เส้นเนี่ยจะตัวจะทำให้กล้วยดำนะ เวลาเชื่อมก็จะเป็นสีดำนะคะ เราจะผ่าครึ่งหรือจะผ่าสีก็ได้นะ อ่า แต่กล้วยลูกอ้วนวันนี้ วันนี้พี่ปานจะผ่าแบบนี้นะ เป็นสีนะคะ ผ่าเป็นสี่ชิ้นนะคะ กล้วยกำลังสวยเลยนะคะ แบบนี้ ลูกเต่งสวยงามมากเลยนะคะ ผ่าแบบนี้นะคะ ผ่าสี่ชิ้นเราดูเส้นเอาออกให้หมดนะคะ ดูเส้นออกให้หมดนะคะ ค่ะ เราปอก เดี๋ยวเราปอกให้หมดเลย แล้วเราไปตั้งน้ำนะคะ ไปตั้งน้ำกัน เพื่อเชื่อมกล้วยนะคะ เสร็จแล้วเราล้างกล้วยนะคะ ล้างให้ความดำออกนะคะ ให้ยางออก เมือกที่เขาเกาะกล้วยนะคะ เหมือนเราล้างข้าวเลยนะ เทคนิคอะ เห็นไหมคะ ความดำเขาจะออกนะ แล้วเราแช่สักพักหนึ่ง แล้วเราเอาไปล้างน้ำเปล่านะคะ ให้สะอาดนะคะ ให้หายเค็ม ให้หายเปรี้ยวนะ แล้วช่วงนี้เราไปตั้ง น้ำกับน้ำตาลกันเลยนะคะ ช่วงนี้เราตั้งน้ำตาล เกลือ ใบเตยนะคะ อ่า ในกระทะนะคะ น้ำตาลละลายแล้ว เดี๋ยวเราเอากล้วยลงเลยนะคะ กล้วยเราแช่น้ำเกลือและน้ำมะนาวมาแล้ว แล้วเราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ กล้วยขาวโจ๊ะสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะเป็นสีแดงเลยนะ เชื่อมเสร็จแล้วนะ เทคนิคนะคะ นี่คือเทคนิค เรากล้วยเราใส่ไปน้ำเชื่อมนะคะ แล้วเราเคี่ยวนะคะ เคี่ยวประมาณเกือบเกือบชั่วโมงแหละ สี่สิบนาทีเรามาดูกันนะคะ ไฟปานกลางนะ ไม่ไฟแรงนะ ไฟปานกลางเราเคี่ยวอุ่ยๆอุ่ยๆไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เดี๋ยวอีกสี่สิบนาทีเรามาดูกัน กล้วยเริ่มเป็นสีแดงแล้วนะคะ อ่า เราเคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวจนน้ำตาลเรางวดนะคะ แล้วพอเริ่มน้ำตาลงวดเราบีบมะนาวลงไป น้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะ จะทำให้ น้ำตาลไม่เป็นเกล็ดนะคะ น้ำตาลจะเป็นยางมะตูมนะ อ่า พอน้ำตาลเริ่มงวดอย่างนี้เราใส่น้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ อ่า น้ำตาลจะไม่เป็นเกล็ดนะ เห็นไหมคะ กล้วยเราเป็นสีแดงแล้วนะคะ สีแดงแบบธรรมชาติเลยนะ ช่วงนี้เราไฟอ่อนๆนะคะ เราลดไฟไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลงวดไปเหลือ คลุกคลิกคลุกคลิกกับกล้วยนะคะ แล้วจะพอดีเลย เราใส่น้ำมะนาวไปแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำตาลเป็นเกล็ดนะ อ่า เราก็น้ำกะทินะคะ ละลายกับแป้งตาม ตามอัตราส่วนใต้คลิปนะคะ ก็น้ำกะทิละลายกับแป้งและเกลือนะคะ กวนทำหน้า หน้ากะทิเวลาเราทานกับ กล้วยเชื่อมนะคะ กวนเรากวนไปทางเดียวกันนะ กวนไปทางเดียวกัน พอเดือดปุดๆนะคะ เดือด เราก็ยกลงเลยนะคะ กวนอย่าละนะคะ เรากวนอย่าละ เพราะถ้าเราละระวังไว้หนึ่งแป้งจะเป็นลูก สองกะทิจะแตกมันนะคะ ทำให้ไม่อร่อยนะ เคล็ดลับทำ กะทิให้อร่อยนะคะ กวนอย่าหยุดนะคะ อ่า เดี๋ยวพอใช้ได้แล้วเราไปดูกัน อ่า กล้วยของเราสีแดงธรรมชาติสวยงามมากเลยนะคะ อ่า น้ำตาลของเรานะคะ อยู่กับกล้วยเป็นคาราเมลเยิ้มสวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วกะทิเข้มข้นนะคะ อ่า เรามาตักชิมกัน น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กล้วยของเรา เรามาทานรสชาติกันนะคะว่าเป็นยังไง อร่อยมากๆเลยนะคะ ทำทานกันเลยนะคะ สูตรนี้ อร่อยจริงๆค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำทานกันนะคะ หากชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่ปานมีคลิปที่ดี มีสาระประโยชน์ออกมาทุกทุกวันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ